สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาเที่ยวพามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวกันหน่อยนะครับ จากที่ผมได้เคย ถ่ายแล้วก็ลง YouTube เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันใหม่หน่อยนะครับ กับอ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับตำบลห้วยแก้วอำเภอห้วยอ่อนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 เมษายน 2565 นะครับ จากที่ผมเคยมาถ่าย นะครับถ่ายเล่นๆนะครับ แล้วก็ลองลง ไปใน YouTube ดูนะครับ ว่าเป็น สถานที่อัปเดตแห่งใหม่ของเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคึกคักนะครับคึกคักกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับ แสดงว่ามันมี การประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็อาจจะมีคนมาเที่ยวแล้วก็ได้ถ่ายเอาลง YouTube ไว้นะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตดู นะ ก็ถือว่าคึกคักนะครับกับ วันปีใหม่เมืองนะครับนะแล้วก็ปีใหม่ไทยด้วย นะก็พี่น้องนะครับเนี่ยมาเที่ยวกัน สนุกสนานนะครับ เด็กๆก็เล่นน้ำกันไป มีของขายนะครับ มีซุ้มอาหาร หลากหลายเลยนะครับ ดูแล้ว ถ้าพูดกันตรงๆคือเจริญกว่าที่ผ่านมาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ถือว่าคนเริ่มรู้จักแล้วก็มาเที่ยวกันเยอะแล้ว นะครับ ลูกเด็กเด็กแดงสาวๆวัยรุ่นนะครับมีหมดนะครับ ต่างจังหวัดก็มากันเยอะครับ พี่น้องต่างจังหวัดทั้ง ภาคกลาง ภาคอีสานขึ้นมานะครับ แล้วก็คนแถวนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศใช้ได้ อยู่ภาคเหนือก็ไม่มีทะเลให้เที่ยว ต้องมาเที่ยว น้ำธรรมชาติแหล่งน้ำธรรมชาติแบบนี้นะครับเนี่ย ดูนะครับให้ดูบรรยากาศ ก็มีซุ้มให้นั่ง เด็กๆก็เล่นน้ำกันไป ก็ โอเคนะครับ ถือว่า ไม่แออัดจนเกินไปนะครับ แล้วคนก็ ไม่เยอะจนเกินไป เพราะวันนี้เป็นวันที่ 16 นะครับ แต่เข้าใจว่า 2-3 วันที่ผ่านมาก็น่าจะเยอะกว่านี้ แสดงว่าเริ่มเป็นที่รู้จักกันมากแล้ว กับอ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นโซน ขายอาหารกัน ก็จะพาไปดู นะครับ รอบๆนะ ครับโซนขายอาหาร ก็น่าเที่ยวกว่าเดิมเยอะนะครับ เข้าใจว่าก็คงจะรู้จักกัน โดยทั่วไปละ นี่ครับ มีเรือนแพอยู่ กลางน้ำด้วย บรรยากาศใช้ได้นะครับ มี ขุนเขาล้อมรอบ แบบนี้ครับ จุดให้ถ่ายรูป ก็เข้าใจว่าวันนี้คนไม่น่าจะเยอะนะครับเพราะวันที่ 16 แล้ว แต่ดูแล้วคนก็ยังเยอะยังคับคั่งกันอยู่ นะก็ยังเป็นวันเที่ยววันพักผ่อนของพี่น้องชาวไทยกันอยู่ นี่ครับบรรยากาศ มีร้านกาแฟด้วย โซนตัวนี้เป็นร้านอาหาร นี่นะครับ สามารถเล่นน้ำได้นะครับ น้ำก็ ไม่น่าจะลึกมากนะ อากาศก็ถือว่าร้อนนะครับแต่ก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ นี่นะครับ ก็จะยาวมาเรื่อยเลยโซนที่เป็น ซุ้มเรือนแพให้นั่งกินกันนะครับ นี่ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อน หาที่นั่งก่อนครับ สรุปคือไม่มีที่นั่งนะครับ ตอนแรกก็ว่าคนไม่เยอะมากนะครับวันที่16แล้ว เมื่อกี้ลองสำรวจดูแล้วไม่มีที่ให้นั่งเลยตอนนี้ก็ต้อง ย้ายที่ใหม่ละ <laughs> วันที่16เมษายนก็นึกว่า นักท่องเที่ยวจะไม่มาก แสดงว่าตอนนี้คือ คนรู้จักกันเยอะกันแล้วนะครับ นี่วันที่16นะเนี่ยก็ยังไม่มีที่นั่ง ไม่อยากจะนึกถึง 2-3 วันที่ผ่านมา สรุปก็ต้องหาที่ใหม่ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถก็เมื่อกี้ก็หายากอยู่แล้วนะพอหาได้ไปหาที่นั่งกินไม่มีซะงั้น ก็โอเคนะครับพอให้ดูบรรยากาศความคืบหน้า นิดนึงนะตอนนี้ไม่มีที่ให้นั่งกินต้องไปหาที่ใหม่ละ โอเคครับสวัสดีครับ
แล้วก็ เหมือนกับไปใจเปิ้ล
ครับผม ก็จากที่หาที่นั่งที่อ่างเก็บน้ำห้วยบกไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนทำเลใหม่นะตอนนี้มากันที่ น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับโซนนี้เขาก็จะเที่ยวกันประมาณนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยบกน้ำพุร้อนสันกำแพงถ้ำแม่ออน นะก็ใครที่สาย adventure นี้ก็จะเข้าไปลึกๆนะครับกว่านี้ ก็ ตอนนี้หิวข้าวมากเลยกะว่าจะมากินข้าวกัน นะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยบกแต่ว่ามันเต็มซะงั้นนะครับหาที่จอดรถก็ยากละพอหาที่จอดรถได้ก็ไม่มีที่ให้นั่งกินซะงั้น ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายมาที่นี่ครับ น้ำพุร้อนสันกำแพง บรรยากาศโอเคนะครับถึงจะเป็นหน้าร้อน นะแต่ว่าเข้ามาแล้ว ก็ รู้สึกว่าเป็นดีนะครับเนี่ย นะหน้าร้อนแต่มาแอวน้ำพุร้อน แบบไหน <laughs> นะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆวันนี้16 เมษายนก็คนไม่เยอะมากนะ พามาดูจุดเช็คอินที่เขาถ่ายรูปกันหน่อย แผนกล้องให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ร่มรื่นดีนะครับ มีหลายโซนให้เราเลือกนั่งพักผ่อน นะครับ ส่วนใหญ่อาหารขึ้นชื่อครับนี่ ต้มไข่ครับ ไข่ลวกไข่ยางมะตูมไข่สุก นะอุณหภูมิถึง105องศาเลยโอ้โห ไข่สุก <laughs> แป๊บเดียวก็สุกแล้ว ส่วนใหญ่ก็มานั่ง เอาไข่มาต้มกัน มาแช่น้ำพุร้อน มีของขายนะครับ โซนให้เด็กๆเล่นน้ำก็มีครับ นี่ นะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ถ้าจะโอเคเลยนะครับเนี่ยแต่หน้าร้อนก็เที่ยวได้ครับเขาก็มาเที่ยวกันเยอะแยะมากมาย ลูกเล็กเด็กแดงนะครับเล่นน้ำได้ด้วย ลงน้ำเด็ก10 บาทเท่านั้นเอง นะครับ ร่มรื่นดีนะครับ ถือว่าเป็นจุดเช็คอินที่ติดหูกันนะครับน้ำพุร้อนสันกำแพงเนี่ย ขึ้นชื่อของอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่อยู่แล้ว นี่ครับ แล้วตอนนี้ ทีมงานผมไปอยู่ตรงไหนกันเลย <laughs> มัวแต่มาถ่ายให้ดู เขาไปนั่งตรงไหนกันล่ะ นี่ครับ อยู่ด้านหลังเป็นเขานะครับเป็นดอยสวยงามครับ นี่ ป้ายใหญ่ๆเลย จุดเช็คอิน นะครับ หน้าร้อนแต่บรรยากาศก็ดูดีนะครับเนี่ยบรรยากาศฟินๆ เป็นหน้าหนาวจะโอเคมากนะครับเนี่ย ก็คงจะจบกันที่นี่นะครับหาที่กินข้าวหาบรรยากาศดีๆมาหมด แล้วญาติพี่น้องผมไปไหนกันเนี่ย <laughs> นี่นะครับ ที่กว้างนะครับ มีหลายมุมหลายโซนให้เลือกนั่งพักผ่อนกัน คนไทยพี่น้องชาวไทย ชาวไทยใหญ่ฝรั่งบางค่ามีหมดครับ นะร้านกาแฟก็มี เอ้ยเขาไปนั่งตรงไหนกันเลย ตรงนี้ร่มรื่นดีเนี่ย เย็นดีครับตรงนี้ ก็คิดว่าใครที่ขึ้นมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยก็น่าจะไม่พลาดนะครับที่นี่น้ำพุร้อนสันกำแพง ถือว่าเป็นจุดเช็คอินชื่อดังครับ ผมเองก็มาหลายรอบแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ถ่ายให้ดู ครับร้านส้มตำ ส้มตำลำๆแซ่บๆ อ้าวมีนวดแผนไทยด้วยนวดฝ่าเท้านะ มีหลากหลายเลยนะครับครบวงจรเลย อยู่ได้ทั้งวันนะครับแบบเนี้ย เมื่อกี้ก็ลืมดูเขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมง โซน ให้เด็กๆได้เล่น สนามเด็กเล่นนะครับตรงนี้ ก็ ให้ดูพอ จะรอบๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเองก็ต้องขอตัวไปตามหาญาติก่อนเขามานั่งกินตรงไหนกัน มัวมาถ่ายคลิปให้ดู <laughs> หิวข้าวละ ก็โอเคครับผมสวัสดีครับ